บุกน้องสิแล้วแล้ว
ใช่นี่แต่มันอยู่ฝั่งนี้เนาะ มันแบบมันเดียวนี่แบบหอบเลยพี่น้องเลย
ออกกำลังกายยังไงแบบพร้อมๆลง <laughs> สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีทางอาจารย์เพิ่นเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
มื้อนี้ก็ได้เข้ามาบ้านน้องอุทัยพี่น้องเอ้ยเข้ามานอกกับน้องพามีเพิ่นเนาะ ก็หลายๆคนแหละพี่น้องเข้ามามื้อนี้เนาะ
โดยเพราะว่าช่วงนี้เฮือนเพิ่นก็กำลัง เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเอาดินเข้าแล้วมั้งนี่เนาะ
มื้อนี้ก็ น่าจะเอาเข่าเนาะเฮาก็ยังบ่ทันเข้าไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็
โดยกำลังสิเข้าไปพุ่นแหละเข้าไปหาน้องอุทัยอยู่ข้างในเพิ่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้
โดย
เพิ่นก็อยู่เพื่อนผู้ตอนนี้เนาะ เต็มคืออยู่ในผมพี่น้อง
โอเคเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะสุมเฮากับมานำกัน
ไปเข้าไปนำกัน ไปบำรุง ทางแม่เฒ่าแล้วเนาะโอ
ซื้อนม้พี่น้องเอ้ยมาฝากเพิ่นเนาะ
คักเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อสบายดีน้อง
ของฝากของต้อนเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องลาตี้ไปคือกันมื้อนี้เนาะ
โดย
ตายแล้วเหรอบ่
สบายดีน้องละ
เรียบร้อยเนาะ
โดยสบายด
โดยีเพิ่นฝากซ่องน้ำอาจารย์แหละบ่มื้อนี้เนาะ
โดยกาต้องขอฝากช่องน้องลาตี้เด้อน้องลาตี้สาวลาวกะให้พ่อแม่พี่น้องไปติดตามเป็นกำลังใจให้น้องลาตี้ในเด้อโด
โดย ลาตีสาวลาวบ่สื่อช่อง
ย
YouTube
น้องลาตี้สาวลาว
น้องลาตีสาวลาวพี่น้องเนาะอ๋อ
โดย
โดย
ถ่ายแล้วแล้วบ่ล่ะ
ภาษาไทยเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
เดี๋ยวเข้าไปก่อนเด้อ
ไปบัดนี้ไอ้เข้าไปหาน้องอุทัยก่อนเด้อ
โดย
คือทางน้องเพิ่นก็
โดยโดย
โดย
มาถ่ายเนาะพี่น้องเนาะคือทางน้องสาวเพิ่นก็เฮ็ด ช่อง YouTube คือกันพี่น้องเอ้ยทางช่องน้องลาตีสาวลาว
โอ้ มาก็เห็น โอ้น้องธง
ทางน้องชายเพิ่นก็มาบ่อันนี้
สบายดี
โดยสบายดี
ถ่ายแล้วเหรอบ่นี่
สบายดีน้องธง
กะหากันแล้วเนาะ
หากันแล้ว
โดย
เนาะแล้วแล้วเนาะเจ้าเนาะ
โดยแล้วแล้ว
ไปสนาเข้าไปแล้วน้องธงเอ้ย
โดยไปก่อนเด้อน้องธงเด้อสิ
โดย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 
บ่ไปส่วน
กลับเลยบ่
สวัสดี
ดินเนี่ยบ่จากบ้านน้องธงเนาะ
แป๊บนึงจังหน่อยจังหน่อย
<laughs>
ไปซอยเพิ่นแหน่เฮ็ดแต่ว่าก็ได้เนาะ
โดย
โอ้มาเจอคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วบานนี่
ว้าแม่เลี้ยงเดี่ยวบ่นี่
สบายดีเจ้า
สบายดี
สบายดีบ่าวลาวคุณสามี
อ้าวไปใช้น่ะโอ
โดย้
ยเนาะสาวลาย
เลยสบายดี
มากันจะคนสาวลาย
โอ้ยมา3-4 คนมันนี่มาโบหลาย
3-4 คน
แม่น
โดย
3-4 คนนี่บวกกันเป็นเท่าไหร่บัดนี้
3 4 12
3 4 บวก 7
โอ้
บวกกัน
<laughs> 7บ่
โดย
โอเคซะเนาะสาวลายเพิ่นไปพักผ่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็
สิพ่อน้องเพิ่นอยู่บ่เนาะอาจารย์เนาะ
แล้วแหละพี่น้องไอ้ถ่ายเนาะ อ๋อมาทางนี้ช่างเพิ่นชวนก็จะถึกอยู่พี่น้อง
ว้าพี่น้อง มาบัดนี้เปลี่ยนแปลงเนาะบัดนี้
เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เนาะ มาหาน้องอุทัย
สบายดีน้อง
น้องละ
ป้าไผอันนี้พี่น้อง คือเอ้ยกึม
เอาอันนี้ได้บ่
ສະບາຍດີໃໝ່ເນາະ. ໂດຍ ຊື້ນົມມາຝາກ.
FC ບໍ່ໃຫ້ ເຮົາຊິໃຫ້ຕິບໄດ້ເຜົາເອີຍ.
ປ້າ ມື້ນີ້ໄດ້ຊົງຜົມໃໝ່ງາມແທ້ນ້ອງນີ້.
ໃຫ້ເພິ່ນນີ້ແລ້ວ.
ໄດ້ຊົງຜົມໃໝ່ເນາະ.
ລູກຄ້າຢູ່ເມືອງພີນສັ່ງມາຫ້າຂວດ ທີ່ໃຫ້ເຈົ້າກິນນະ.
ເຢັນແລ້ວບໍ່ບັດນີ້? ຕັດຊົງຜົມໃໝ່. ເບິດເທົ່າໃດນ້ອງ?
35.
35,000 ບໍ່? ຄືບໍ່ມັດຊະ?
ມັດບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ເພິ່ນຍັງໃຫ້ອັນນັ້ນໄວ້ຢູ່ບໍ່? ເພາະວ່າຢ້ານມັນກູດບໍ່ເນາະ? ໂດຍ ໂດຍ. ອ້າວ ທາງແມ່ຕູ້ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນເນາະ. ສະບາຍດີເດີແມ່ເດີ. ໂດຍ ທາງສາວກຶມນຳເນາະ.
ຊ່ວງທີ່ວ່າເຮົາມາຫາເຈົ້າ
ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ.
ນ້ອງລາຕີກັບເພິ່ນເຂົ້າມາເລີຍ.
ຄືເຫັນໄປຍືດຜົມມາໃໝ່ບໍ່? ພີ່ນ້ອງ ປ່ຽນໄປຫຼາຍແລ້ວນີ້.
ໃສ່ລອງຢືນຮຽງໆກັນເບິ່ງດູ.
ສອງຄົນສອງສາວນີ້ໃຜງາມກວ່າກັນພີ່ນ້ອງ?
ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຕັດສິນ
ຕັດສິນດູ. ແພນເຄັກລາວກັບອ້ຳນັ້ນນີ້ເນາະ. ນ້ອງລາຕີ.
ໂດຍ ກໍເພິ່ນກໍເຄີຍອັນຄອມເມັນມາໃນຊ່ອງນ້ອງລາຕີແລ້ວ ເພິ່ນວ່າງາມຄົນລະແບບ. ໂດຍ ເພິ່ນກໍຢ້ານນ້ອງລາຕີເສຍໃຈບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ ກໍງາມຄົນລະແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ພາມີເນາະ.
ດຽວ
ເນາະ ສະບາຍດີເດີ ທາງພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ.
ເອົາ ໄປສວນດິນບໍ່?
ໂດຍ ວ່າຊິໄປສວນດິນ.
ນ້ອງທົງພ້ອມພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ໃນ.
ອາຈານ ນ້ອງເພິ່ນວ່າຊິສວນດິນໃດ.
ຮະ?
ຊິສວນດິນບໍ່?
ສວນດິນ.
ສວນບໍ່?
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ລອງສວນເບິ່ງ.
ລອງເບິ່ງດູ ມືບໍ່ແຕກເບິດບໍ່?
ລອງ ລອງ.
ທາງສາວກຶມເຊໂນພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ.
ບໍ່ຮ້ອນແດດບໍ່ເນາະ?
ເອົາ ອາຈານ ເຮົາ ຊຸມເຮົາຊິຊ່ອຍເພິ່ນເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ລອງ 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 ລອງ.
ເພາະວ່າແຕ່ກີ້ກໍມີແຕ່ຮ່ວມດ້ວຍຊ່ວຍກັນບ້ານສາຍບຸນເນາະ. ແມ່ນໆ ມື້ນີ້ກໍຊິມາຊ່ອຍທາງນີ້ອີກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊ່ວງນັ້ນເນາະ ໄປອັນນ່າ ຂຸດຫ້ອງນ້ຳຊ່ອຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອື້ອຍ
ເວລາ
ເວລາ
ກໍຫຼາຍຄົນແລ້ວເນາະ ຊຸມເຮົາຊ່ອຍເນາະ.
ໄປຕຸກເຮົາກໍໄປຂຸດຄືກັນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ຂ້ອຍລອງເບິ່ງບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ແດດເນາະ ກໍພໍຢູ່ໄດ້ເນາະ.
ດຽວຈັກໜ້ອຍກ່ອນເນາະອາຈານ.
ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ຖ່າຍຢູ່ບໍ່? ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍຖືວ່າ
ໄດ້ທິດທົງໄປທາງໃດຊະ?
ໂດຍ.
ຄືວ່າຊິມາສວນຊ່ອຍ
ໃສ່ເນາະທິດທົງເນາະ. ກໍຄືຊຸມເຮົາມາຖ່າຍເພິ່ນນີ້ກໍຄືແບບມາຊ່ອຍເພິ່ນເນາະ ກຶມເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ. ຊ່ອຍກັນຜູ້ລະເລັກຜູ້ລະໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົ້າມາຈັກລົດແລ້ວນີ້ນະ?
ລົດໜຶ່ງບໍ່ອ້າຍ?
ລົດດຽວບໍ່?
ທາງອ້າຍເພິ່ນກໍ
ໂອ້ ທາງຊ້າຍ ພັກຜ່ອນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຝັ່ງນັ້ນກໍ່ຂຶ້ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ແລ້ວລະຝັ່ງນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຍັງເຫຼືອຝັ່ງນີ້ ເພາະວ່າລໍເອົາດິນເຂົ້າເນາະ. ກໍເລີຍຍັງບໍ່ໄດ້ຕັ້ງວົງກົບພີ່ນ້ອງ.
ມື້ນີ້
ມາ ມາ ຊິລອງນີ້ ມາຈັບກ້ອງໃຫ້ດູ ພີ່ ອັນນ່າ ໃຫ້ນ້ອງ ອັນນ່າ ອຸໄທ ຈັບໃຫ້ລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິສອນນີ້ມາ ຊິສອນວິທີສວນນີ້ເປັນແນວໃດເນາະ.
ລອງເບິ່ງດູ ເອົາ ນ້ອງລາຕີກັບອາຈານ ບຸກ ບຸກ ດຽວຈັກໜ້ອຍຈັ່ງຊິເຂົ້າໄປຊ່ອຍຊຸມເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ปาดโถ
โอ้ ถอดนี่กับแป๊บนึงพี่น้อง มันนั่นนะ ก็เห็ดนี่แป๊บเดียวเลยก็เห็ด
<laughs> ปาดโถโอ้เอาบุกบุกวันนี้ไอ้กับน้องนี่
ซอยๆเนาะเวลาตี
โดย
ย่านไหนสักหนึ่งมัน นี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาเข้ามาก็ซอยกัน ผู้ละเล็กผู้ละน้อย ซอยไอ้สร้างเพิ่นนำพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังสิได้ซอยลายอยู่ดอกเนาะไอ้สร้างเนาะเพราะว่าดินเพิ่นยังสิมาหลายรถอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs>
รถแรกวะ
โดย ไผมาถ่ายกะผู้ละสี่ห้า
รถแรกที่เข้ามาส่วนพี่น้องเลย
ส่วนพี่น้องเอ้ยช่วยกันเนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน อ่ะน้องอ่ะเจ้านายว่าสิกินเปรียบเด็กน้อย
ซอยๆได้ไหม
<laughs> โดยอ่ะ ผ้าในกระเป๋านี่ กระเป๋าโทรศัพท์ดอก
โดย
บางคนมีเป็นกำลังส่วน
<laughs> นั่งโทรศัพท์
ให้กำลังใจ
แปะหน้าให้เด้อน้อง
ให้กำลังใจว่าสองคนเด้อ
ยังไง
เออแม่นนั่นเลย ขอบใจละลายเนาะ
กล้ามในกล้ามใน นั่น
เมื่อวานนี่บ่
คน
โดย
เหือแตกเลยพี่น้องเฮ้ย
บ่ธรรมดาได้บ่ลาวพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เอานี่พานี่
เพิ่นยังมักย่องย่องเขาเลย
มักย่องได้นี่ได้
ไปยังอ่ะเจ้าคืออาจารย์เพิ่นบักย่องบ่
แน่
ย่องลายแห่งเบ่งบ่
ทั้งหล่อทั้งเก่งเพิ่นว่าเอ้าเข้าไปเฮงเฮงไว้กว่านี้
โทรศัพท์เบาลาวนี่เพิ่น
เพิ่นส่วนดินซอยภาษา
เหือ
ทำอื่นไปบ้านก็ไปแต่เช้าพู้น
โดยไปประมาณ6 โมงเนาะถ้าไปสวยกว่าหันกะ
เขาสิ ไปชวนเพิ่นประมาณ6 โมง
อาชีพเก่าแล้วนี่
โดย
อาชีพเก่าบ่
มือแดงเลย
อายเฮามือโพงแล้วบ่นะ
โอ้สำหรับคนที่เรียกมาแต่เฮือน
บ่พงเก่าบ่อาจารย์
โป้งแต่เก่า
ให้กำลังใจบัดสองคนพี่น้อง สาวๆสบายดีเด้อสาวตี
โดยสบายดี
คนสวยประจำหมู่บ้าน
ให้น้องอุทัยเป็นมือกล้องให้ เฮ็ดหน้าเขาอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นเบิดโต
หาอัน ตอนนี้กำลังเศร้าเลยพี่น้อง
เศร้าเลย
หอบแล้วหอบแล้ว
หอบเลย
จะได้เป็นวินเด้ออาจารย์เด้อ
บ่เป็นหยังดอกมื้อนี้มันห่มอยู่นี่
มันแดดกับพอแห้งอาจารย์
โอ้ย บ่ไหวแล้ว
ใครดอกลูกศิษย์ก็อยู่ใกล้อยู่จะได้นวดให้เราเนาะ
หลายคนอยู่เนาะ แป๊บเดียวมันเลยดิ
บ่คักนะส่วนน้อยนะ
เป็นส่วนน้องไทยนะพี่น้องประมาณนี้แหละ มีแต่คนสอน ไปเรียนใส่งานจนอาทิตย์แล้วพี่น้อง
นั่นน่ะแม่พายีขาวมา
แป๊บเดียวพี่น้อง
เจ้าสิทงเด้
บ่ เจ๊สิธงฮะ
ทิดธง
จะไปเสร็จเลย
ทิดธงนางหลินอยู่นอก
ถ้าบ่ใส่สุดอันสักมาคืออยู่แล้วเนาะ มาพอละตี
โดยเดี๋ยวเขาจะส่วนเปลี่ยนอ้ายก็ได้
พวกบ่ซอยได้เนาะอาจารย์
โอ้ เบิดไปหลายเติบเลย
โดย ก็ได้ออกสื่อน้ำเพิ่นแน่ <laughs> โดย น้องไทยว่าไทยมาส่วนซอยอาจารย์บ่าวลาวไอ้พามี
<laughs> ทางแม่ตู้เพิ่นก็
ก็ได้ตื่นกันเนาะอาจารย์
ยืนให้กำลังใจแล้ว
พวกน้องสิแล้วแล้ว
ใช่นี่แต่มันอยู่ฝั่งนี้เนาะ มันแบบมันบังแดดได้พี่น้อง
คันฝั่งนั่นนี่ ฮ้อนเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ บ่ไหวเลย ส่วนแป๊บเดียวนี่แบบหอบเลยพี่น้องเลย
ออกกำลังกายยังไงแบบพร้อมๆลง <laughs>
บ่ฮู้ว่าสองสาวนี่น้ำหนักเท่าใดเนาะ
น้องละตีเธอน้องละตี
ประมาณ53นี่แหละ
อืม
53 น้องอุทัยได้สะ
อุทัยเด้
บ่ฮู้
บ่ฮู้
ประมาณ40ปลาย
ติดไปโดนแล้วเนาะ
เบิ่ง เบิ่งหุ่นเราเนี่ย ลาตี53ว่าซั่น
53
คือว่าแบบหลายเติบเนาะ
ฮอดบ่ 58อุทัย
บ่ฮู้
บ่ฮอดบ่
ยังบ่ค่อยไปติดเลยติดไปโดนเติบแล้วโดนกินข้าวอิ่มๆได้ไปติด
อื
ก็จะบ่หอดร้อยบ่
ม
กินข้าวอิ่ม
คือน้องน้ำพลนะป้าต้องคนคือสิฮอด100แล้วป่านนี้เนาะ
ร้อยกว่า
ป้าลอยไป
แม่นบ่
คือน้องน้ำฝนนี่เป็นหมู่บ่น้องอุทัย
ลอยหมู่กันนี่แหละ
โอ้
รุ่นน้องวะ
รุ่นน้องบ่
ประมาณ10 16บ่เหรอ
เพิ่นก็อายุเท่ากัน
เจ้าเท่าไหร่นะ10
เพิ่นก็อายุ16เป็น
ก็พอๆเหมือนกันได้ยินแล้วเว้าอยู่ประมาณ16 17ปีแล้วว่ะ สูสีสูสีเนาะ
<laughs> โดย
เพราะว่า
นี่ต้อมไปเถอะพี่นะ
น้องทุกคนเรามีเนื้อลายเด้
โดย
ว่า
ซอยทางไอสร้างเพิ่นเนาะ
ยังบ่ได้หยุดอยู่ส่ำนั้นได้เราน่ะ มันสิอ้วนเพิ่มอยู่
ก็คือทางซ้ายน่ะเอาแต่ขานี่บ่ไอ้โอ้ไอสร้าง
เบิดแล้วเด้หาเนาะเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมี
เบิดแล้ว ได้หาน้องได้หาน้อยหนึ่ง
มันเป็นทรายได้เป็นแห่เนาะ
เป็นกำลังใจให้น้องราตรีก่อนเนาะให้น้องราตรีกับน้อง
เอาไว้ โบกเฮือนเรา
สลายบ่ลองบ่จากบ่วงจากใด
โอ้ให้บ่าวพามีลองก่อนเนาะ
ลองเรียบร้อยแล้วจุกก่อน
ลองแล้วจน
จน
ลองแล้วบ่
เหือโอ้จนเหือออกมาแล้วนี่
ผู้ละ10
ลองไหนยายช่างเราทีนั่นนะ
สวัสดี
โดย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ สิเป็นลมแล้วเนาะพามีเนาะ
โดย
มันฮ้อน
ฟังเสียงบ่าวลาวเพิ่นก็ต้องสิเมื่อยขนาดพี่น้อง
ฟังเสียงจนหอบล่ะ
พี่นั่งกวดแต่พี่ไปละ
ที่ตรงว่าสิมาสวนจะไปทางใดเนาะเนาะ
เนาะ
โอ้เพิ่นยังนั่นอยู่
เฮ็ดหยังเนาะ
ยังสมเป็นกล้องเพิ่นเฮ็ดเนี่ย กล้องเพิ่นมีปัญหา
เบิดแล้วบาดนี้ฮะซุมนี้ส่วนเบิดแล้วสองสาวส่วนเบิดแล้ว
ยังมืออื่นเด้อ
เหลือแต่มื้ออื่นแล้วบาดนี้เนาะ
มืออื่นมาซอยน้องเพิ่นใหม่
ตัวน้อยๆว่าหนังเป็นกำลังใจ
<laughs>
เจ้าตัวน้อยมาเป็นกำลังใจ
ได้จากนี้เนาะสองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ตัวน้อยเพิ่นพี่น้อง คุณน้องราตรีก็แห้งเลยพี่น้องเอ้ยคนอยู่จุด
เออคุณนะพี่น้องก็ยังหลายเติบ
ส่วนมาส่วนดินสูงเนาะ
มื้อเช้านี่กระทมทาน
ว้าน้องราตรีเป็นอย่างไร
<laughs> โดย นี่แหละเนาะพี่น้องซุมเฮามากะมาถ่ายเพิ่นนำแล้วก็มีประโยชน์ซอยเพิ่นนำพี่น้องเอ้ย
มากับมีประโยชน์อยู่เห็นบ่อะไร ซอยเพิ่น จะเล็กจะน้อยเนาะ
คนละเล็กละหน่อยเนาะ
สิซอยกัน คนละไม้คนละมือ
แม่นอยู่ว่ามาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกะสิช่วยกันพี่น้องเอ้ย
เนาะสลาย สลายบ่ลงมาสลาย
โอ้ให้น้องราตรีเพิ่นส่วนก่อน
ส่วนก่อนก็แล้วก่อนเนาะ
เออส่วนก่อนก็แล้วก่อน
สวดก่อนเบิดก่อนได้เนาะ
<laughs>
เนาะ
แล้วบ่น้อง
เพื่อย่อยแล้วบัดนี้เนาะอุทัย
ผู้
โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นได้ลาตีเมื่อยอยู่บ่
มาอยู่
หอบเลยเนาะ ทางสงสารพี่น้อง
มื้อเช้าในทมถ่านบ่น้อง
โดย
ไปสะพอแล้วเนาะไปพักผ่อนก่อน
โดยป้าพักกินน้ำก่อนน้องเอ้ย
ไปหากินน้ำกินหยังเลยพี่น้องเอ้ยก็ยังเหลือน้อยเดียวเบิดเลยแหละมีแต่รอแต่มือใหม่เพิ่นมาส่งใหม่นี่แหละ
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้อง ไปหากินน้ำก่อนพี่น้อง
มาพี่น้องปะ ห่อนแห้งบ่ โดยเนาะพี่น้องเขาก็ออกมานอกพี่เลยพี่น้องเอ้ย ป้าเตาถ่านน้องอุทัยเนาะเพิ่นกะ กองก็ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเตรียมจะเผาเนาะ นี่แหละเตาถ่านเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็เฮ็ดถ่านพี่น้องเอ้ยพอได้ดังได้ขายเนาะ คือว่าแต่ละคนนี่ก็คือแต่ละมื้อก็มี หลายซ่องพี่น้องเอ้ยมาถ่ายเพิ่นเนาะ แต่ซุมเฮาก็มาถ่ายเพิ่นแล้วก็ซอยเวียกซอยงานเพิ่นนํพี่น้องเอ้ยคือช่วงนี้ก็เพิ่นเอาดินเข้าเฮือนเนาะ โอ้ อาจารย์ฮ้อนบ่
ฮ้อน ฮ้อนเลย บ่มีน้ำกินบ่ในรถนะ
สบายดีเจกึม
สบายดีน้องพะมีคนสวย
ฮ้อนแฮงบ่
ในรถ ให้อยู่ เขาสิบ่กินเบิด
นี่ในรถนั่งกิน
น้องเพิ่นหากันมาอันมาแต่เฮ็ดผมใหม่ มา
หัวยองบ่เลย
สวนดิน
ส่วนดินหญ้าเลยพี่น้องมานั่งอยู่นี่ปะนี่ต้นมะม่วงเนาะ
<laughs>
ค่อนข้างสิแบบเมื่อยพอสมควรเนาะหัวยองบ่เลยน้องอุทัยก็ได้
บ่ฮ้อนบ่น้องยับๆแน่ <laughs> โดย
สองสาวเพิ่น สีผิว
คนละสี
ใส่แขนน่ะมาแทกเบิ่งดูค่ะ
คนละสีพี่น้องเอ้ย แทบมึงดูสีผิว
อ๋อ
โอ้ยพอปานกันหั่นแหละฮะ
พอปานกัน
คะแนนเราบ่ไปตากแดดนี่เรา
ขาว
ขาวน้องอุทัยเนาะ
โดย
น้องลาตีนี่ก็คือกันเพราะว่าน้องลาตีหัก เป็นคนเฮ็ดเวียกกับถ่านกับหยังเนาะ
โดย
เพิ่นก็ ขาวในระดับหนึ่งอะไรพี่น้องเนาะ ลูก
<laughs>
อันนี้หยังเขาเจ้าห้องลูกหยัง
ลูกได้อาจารย์
อ้าวอันเฮ็ดเตาเฮ็ดหยังหั้นแหล้วลูกชาวไร่ชาวนาคือสิบ่แม่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แมนเนาะ
ลูกชาวสวนก็บ่แม่นเด้เนาะ
ลูกสาวทานบ่
ลูกชาวถ่านตัวนี่
<laughs>
เนาะ
โดย
ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอ้าสิได้อำลาพระจากแล้วบัดนี้เนาะ
โดยให้น้องเพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะ
ให้น้องเพิ่นพักผ่อนเพราะว่ามัน ค่ำแล้วพี่น้องเฮาก็เมื่อยพอสมควรแล้วเฮาก็ได้เฮาก็สิอำลาพระจากเมื่อแหละ
พอกันมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะพ้อกันมื้อหน้ามื้อในเนาะมื้อนี้ก็มาได้ส่วน
โดย
ช่วยเพิ่นจักเล็กจักน้อยเนาะรถก็มารถเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นบ่
แม่น
รถอันนั้นได้ รถดินน่ะได้
โดยเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นมาส่งหันโทรบอกกันเด้อน้องเด้อ
มาอีกเขาก็มาอีกเนาะเขาก็ได้เนาะ
แม่น
เขาก็มาส่วนอีกคือเก่า แค่แน่ว่าว่างโอ้มื้ออื่นบ่ว่างนะมื้ออื่นเนาะ
โอ้จุมเฮาสิไปส่งสการทางพ่อเบายาวเพิ่นเนาะ
แม่นๆเจ้าก็เมื่อบ่
โดย
เพิ่นก็ชวนน้องตี
โอ้
พ่อกันอยู่พุ่นเนาะซะเนาะ
พอดีจุมเฮาไปพร้อมกันเนาะ
เพิ่นว่าประมาณจักโมงก็เฮ้ย
ประมาณ
6 โมง
6 โมงเช้าบ่ไป
โดย
อ๋อ
ก็ว่าอยากไปตอนแรกแต่ก็
หรือว่าเจ้าขี่ไปน้ำน้องลาตีก็ได้เด้อเพราะว่าย่านเจ้าขับรถยังบ่แข็งเนาะ
เพิ่นว่าสิเอารถเพิ่นไปเลยให้
เอารถไป
ให้เจ้าขับ
โอ้ให้ลาตีครับ
ก็ได้เนาะ น้องธง
เพิ่นก็
เพิ่นก็สิไปบ่น้อง
คือว่าหมู่บ้านไซบุญเฮาก็น่าจะไปอยู่มื้ออื่นเนาะ
ไปไปซุมื้อเกษาก็ไปหลายคนอยู่เนาะ
โดย
ไปพ่อกัน
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นกับพ่อกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พวกเฮากับศิลาพร้อมๆกันเลยบ่
แม่นลาพร้อมกันรอดเนาะ
โดยอ่ะสบายดี
ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันแล้วเนาะ FC บ่จุกูทุกคนเนาะที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอาสบายดีเอาสบายดีน้องลา
สบายดี
โดยก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮามามื้อนี้ก็แวะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็ได้ซอยน้องเพิ่นส่วนขี้ดินเนาะพี่น้องเนาะเขาเฮือนบ้านเฮือนซานเพิ่นจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย โดยโอเค พี่น้องจังได้คลิปนี้น้องพามีก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อแม่แม่ FC เบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามน้องพามีตั้งแต่ต้นจนจบและบ่กดข้ามโฆษณาเนาะถ้าว่าคำเว้าน้องพามีเว้าผิดพลาดบ่ม่วนนวลหูก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วพอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี